พ่อค้าอาวุธ จีนกำลังกลายเป็นผู้ค้าอาวุธรายใหญ่ที่สุดในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงียบๆ ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา จีนได้กลายเป็นมหาอำนาจทางทหารที่มีอิทธิพลสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางส่วนของเอเชียใต้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่มุมที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหม และผู้นำทางการเมืองมักนึกถึงอำนาจทางทหาร นั่นคือการควบคุมโดยพฤตินัยในพื้นที่ขนาดใหญ่ของภูมิภาค และความสามารถในการต้านทานมหาอำนาจอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น จีนกำลังบังคับใช้ข้อโต้แย้งในการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทะเลจีนใต้อย่างจริงจัง ผ่านโครงการถมทะเลเพื่อสร้างแนวปะการังและหินโผล่ และปฏิบัติการทางทะเล เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐใกล้เคียงเข้าถึงหมู่เกาะ และพื้นที่ทางทะเลที่เป็นข้อพิพาท เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนยังคงเดินหน้ารุกคืบเข้าไปในมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของปักกิ่งในการฉายอำนาจทางทะเล น่านน้ำสีน้ำเงิน ต่อสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ ปักกิ่งยังได้สะสมขีปนาวุธต่อต้านเรือและขีปนาวุธต่อต้านอากาศจำนวนมาก เพื่อสกัดกั้นการท้าทายจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร อย่างไรก็ตาม จีนกำลังก้าวขึ้นเป็นกำลังทหารชั้นนำในภูมิภาคในอีกแง่มุมหนึ่ง ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก นั่นคือ ครั้งหนึ่งจีนเคยเป็นผู้ซื้ออาวุธจากต่างประเทศรายใหญ่ แต่ปัจจุบันจีนกลับกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ การศึกษาฉบับใหม่ที่ครอบคลุมโดยสถาบันโลวี ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองของออสเตรเลีย ระบุว่า ส่วนแบ่งการขายอาวุธของจีนให้กับประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน ยอดขายของรัสเซีย ซึ่งเดิมเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่สุดของภูมิภาค ก็ลดลงฮวบฮาบ ขณะที่ยอดขายของสหรัฐ ในบางพื้นที่ของภูมิภาคยังคงชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง อันที่จริง การช่วยเหลือด้านความมั่นคงของวอชิงตันต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลดลง แม้กระทั่งในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลโอบามาได้ให้คำสัญญาว่าจะปรับสมดุลเอเชีย และยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ในเอเชียใต้ การส่งออกอาวุธของจีนเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และปัจจุบันปักกิ่งเป็นซัพพลายเออร์อาวุธชั้นนำในประเทศเพื่อนบ้านเกือบทั้งหมดของอินเดีย การขายอาวุธเหล่านี้ควบคู่ไปกับการซ้อมรบและการเจรจาด้านกลาโหมที่เพิ่มมากขึ้นกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้กำลังส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ระหว่างนายพลจีนกับประเทศคู่เจรจาในภูมิภาค และเสริมสร้างการพึ่งพาอาวุธของจีนให้แก่ประเทศเหล่านี้ บทบาทที่เติบโตของจีนในฐานะผู้จัดหาอาวุธระดับภูมิภาค สอดคล้องกับการเติบโตในการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลก ปัจจุบันจีนจำหน่ายอาวุธมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก ทำให้จีนเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่ สี่ ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และฝรั่งเศส ยอดขายอาวุธและความสัมพันธ์ทางการทหารที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ระหว่างจีนกับประเทศเพื่อนบ้านนั้น โดดเด่นไม่เพียงแต่เพราะขนาดที่ใหญ่โตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลวัตด้านความมั่นคงอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านหลายประเทศของจีน กังวลถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขัดแย้งโดยตรงกับจีนในอนาคต แต่พวกเขาก็พึ่งพาความสัมพันธ์ด้านอาวุธและการป้องกันประเทศกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ความกลัวในหมู่ผู้ซื้ออาวุธว่า วันหนึ่งพวกเขาอาจจะต้องต่อสู้กับประเทศที่จัดหาอาวุธเหล่านั้น ไม่มีอยู่ในส่วนอื่นๆของโลก ไทยซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาของสหรัฐอเมริกา ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐคาดว่าจะส่งกำลังทหารเข้ามา หากเกิดความขัดแย้งกับจีน ถือเป็นกรณีศึกษา แม้ว่าไทยจะยังคงมีความร่วมมือด้านกลาโหมอย่างกว้างขวางกับสหรัฐอเมริกา แต่เจ้าหน้าที่กลาโหมทั้งปัจจุบันและอดีตของสหรัฐอเมริกา ได้แจ้งให้เราทราบว่า พวกเขาไม่ไว้วางใจในความน่าเชื่อถือเชิงยุทธศาสตร์ของไทยมากขึ้นเรื่อยๆ น่าสังเกตว่าผู้บัญชาการทหารของไทยได้สร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดกับจีน หลังจากที่แสดงความไม่พอใจต่อสหรัฐ ที่ระงับการช่วยเหลือด้านความมั่นคง และลดระดับความสัมพันธ์ลงหลังจากรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของไทย นอกจากการส่งออกอาวุธแล้ว จีนยังเพิ่มอิทธิพลด้านความมั่นคงในภูมิภาคด้วยการขยายความร่วมมือทางการทหารด้วย ผู้นำไทยกำลังเปิดเผยถึงการปรับแนวทางใหม่นี้ต่อปักกิ่งในหลายด้าน รวมถึงการซ้อมรบครั้งใหม่และความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการปราบปรามการค้ายาเสพติด แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ปรากฏชัดเจนที่สุดในการขายอาวุธ ก่อนปี สองพันสิบเจ็ด รายงานของโลวีระบุว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของไทย แต่ตั้งแต่นั้นมาจีนได้แซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปมาก ปัจจุบันจีนไม่เพียงแต่เป็นแหล่งจัดหายุทโธปกรณ์ที่ใหญ่ที่สุดของไทยเท่านั้น แต่ยังจัดหามากกว่าสหรัฐอเมริกาเกือบสามเท่า หากนายพลไทยก่อรัฐประหารอีกครั้งในปีนี้ ซึ่งดูเหมือนเป็นไปได้สูง หากพวกเขาไม่สามารถทนต่อผลการเลือกตั้งใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงท้ายปีนี้ พวกเขาเกือบจะแทบแน่ทุกว่าจะหันไปหาปักกิ่งเพื่อขอการสนับสนุนก่อน สถานะของจีนในฐานะผู้จัดหาอาวุธหลักในภูมิภาคนี้ อธิบายได้บางส่วนจากการขาดเงื่อนไขในการขายอาวุธเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น การขายอาวุธของจีนให้กับเมียนมา ประกอบกับความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารและกลุ่มฝ่ายต่อต้านติดอาวุธบางส่วน ทำให้เมียนมากลายเป็นผู้เล่นภายนอกที่สำคัญที่สุดในสงครามกลางเมืองที่กำลังดำเนินอยู่ของประเทศ แม้ว่าประเทศในระบอบประชาธิปไตยชั้นนำหลายแห่งจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางตรงกันข้าม ด้วยการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลทหารของประเทศ ในขณะเดียวกัน การพัฒนาคุณภาพการส่งออกอาวุธของจีนเมื่อเร็วๆนี้ ก็ทำให้อาวุธเหล่านี้น่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับผู้ซื้อที่มีศักยภาพ อย่างจะเห็นได้จากข้อได้เปรียบที่อาวุธสมัยใหม่ของจีนมอบให้กับปากีสถาน ในความขัดแย้งกับอินเดียเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าจีนได้ขายขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ พี แอล สิบห้า และเครื่องบินขับรบใหม่ทันสมัยให้กับปากีสถาน ซึ่งมีรายงานว่าเครื่องบินเหล่านี้ ยิงเครื่องบินขับรบราเฟลขั้นสูงที่ผลิตในฝรั่งเศส ซึ่งอินเดียใช้งานตก ความสำเร็จที่เห็นได้ชัดของอาวุธจีนในความขัดแย้งระหว่างปากีสถานและอินเดีย ช่วยให้ผู้รับเหมาด้านการป้องกันของจีน สามารถดึงดูดลูกค้าในเอเชียได้มากขึ้นอีก ปากีสถานกำลังนำเข้าอาวุธจากจีนมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ขณะที่บังกลาเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้พยายามสร้างสมดุลระหว่างอินเดียและจีนกำลังหันมาสนใจปักกิ่งโดยการนำเข้าอาวุธจากจีนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียซึ่งเคยหันความสนใจมาที่สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้กำลังแสดงความสนใจอย่างชัดเจนในการซื้อเครื่องบินขับรบ เจ สิบ ซี อี ของจีนที่ปากีสถานใช้ แม้แต่อินโดนีเซีย ซึ่งในอดีตเคยสงสัยปักกิ่ง ก็ยังแสดงความสนใจอย่างมากในการซื้อขีปนาวุธ วาย เจ สิบสอง อี ที่ผลิตในจีนสำหรับการป้องกันชายฝั่ง รวมถึงขีปนาวุธต่อด้านเรือและอุปกรณ์อื่น ๆ นอกจากการส่งออกอาวุธแล้ว จีนยังเพิ่มอิทธิพลด้านความมั่นคงในภูมิภาคด้วยการขยายความร่วมมือทางการทหารอย่างรวดเร็ว ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนได้จัดทำข้อตกลงด้านกลาโหมฉบับใหม่กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบ ฉบับ และเมื่อปีที่แล้วพลตำรวจเอกจางเป่าฉุน รองผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือทางการทหารระหว่างประเทศของจีน ได้ลงนามในข้อตกลงความช่วยเหลือด้านทหารฉบับใหม่กับมาลดีฟ และเดินทางไปยังเนปาลเพื่อหารือถึงการซ้อมรบ และโปรแกรมฝึกอบรมใหม่ของกองทัพเนปาล แม้ว่าด้วยสถานการณ์ทางการเมืองที่วุ่นวายของเนปาลในปัจจุบันทำให้เป็นไปได้ยากที่จะคาดเดาอนาคตของข้อตกลงเหล่านั้น จีนยังได้จัดการฝึกซ้อมและฝึกซ้อมทางน้ำร่วมกันหลายครั้งกับศรีลังกา และเสริมแข็งข้อตกลงความร่วมมือทวิภาคีกับปากีสถาน และบังกลาเทศด้วย จีนได้เสริมข้อตกลงความร่วมมือทวิภาคีเหล่านี้ด้วยการประชุมที่ใหญ่ขึ้น ที่นำผู้นำทางการทหารในภูมิภาคจีนแผ่นดินใหญ่มารวมกัน เช่นการประชุมของเจ้าหน้าที่ป้องกันประเทศระดับสูง ในการประชุมระดับมนตรีล่าสุด ก่อนการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันยี่สิบห้า จีนยังได้ริเริ่มหรือขยายการซ้อมรบร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ การซ้อมรบเหล่านี้ประกอบด้วย การฝึกโล่มิตรจีนลาวประจำปี การฝึก บลูสไตรค์ ฟอลคอนสไตรค์ และรวมสไตรค์ที่จัดขึ้นร่วมกับไทย การซ้อมรบ Golden Friendship ครั้งใหม่ระหว่างจีนและบังกลาเทศและอื่นๆอีกมาก ข้อตกลงและการฝึกร่วมครั้งใหม่เหล่านี้ไม่ใช่เพียงการแสดงถึงความร่วมมือเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงระดับความไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้น อมั่งผู้นำทหารและการเมืองทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ต่อจีน การขยายความสัมพันธ์ในระดับที่ต่ำกว่านายพลชั้นสูงก็ช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจเช่นกัน เช่นเดียวกับการแลกเปลี่ยนกำลังทหารระดับกำลังพลกับประเทศเช่นอินโดนีเซียเมื่อเร็วๆนี้ ความไว้วางใจที่เพิ่มมากขึ้นนี้ ชี้ให้เห็นว่าหากเกิดความขัดแย้งระดับภูมิภาค ประเทศเหล่านั้นจะไม่เข้าร่วมความพยายามใด ๆ ที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำในการเผชิญหน้าทางการทหารกับจีนด้วยซ้ำ ชานธนูรอยชอทุรี ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์การทหารและการป้องกันประเทศในเอเชียใต้เขียนไว้ว่า การแลกเปลี่ยนและการฝึกอบรมที่เพิ่มมากขึ้นของจีน ยิ่งทำให้จีนสามารถกำกับดูแลและควบคุมการวางแผนและปฏิบัติการทางการทหารของประเทศอื่น ๆ ได้ ในตัวอย่างหนึ่ง เขาตั้งข้อสังเกตว่า จีนกำลังได้รับโอกาสในการกำหนดหลักทางการทหารและขั้นตอนปฏิบัติการของบังกลาเทศ พร้อมกับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลระหว่างกองกำลังทหารของทั้งสองประเทศไปด้วย แน่นอนว่าจีนยังไม่ได้กำจัดคู่แข่งทั้งหมด เมื่อพิจารณาโดยรวมการขายอาวุธ กิจกรรมร่วม และการเจรจา สหรัฐอเมริกายังคงเป็นพันธมิตรด้านการป้องกันประเทศระดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าจะไม่ใช่ในเอเชียใต้ก็ตาม และผู้นำในทั้งสองภูมิภาคยังคงกังวลเกี่ยวกับจีน ซึ่งอาจขัดขวางความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศที่ใกล้ชิด แต่ถ้าเกิดความขัดแย้งระดับภูมิภาคขึ้นมาเมื่อไหร่ สหรัฐอเมริกาคงไม่เติบโตขึ้นมาแทนที่จีนได้